สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ ตู้ลำโพงขนาดใหญ่นะครับ ตู้ลำโพงกลางแจ้งนะครับ หรือว่าสำหรับโรงละครขนาดใหญ่ของค่ายนี้นะครับ Cerwin Vega นะครับ Cerwin Vega นะครับเป็น แบรนด์ของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ตั้งเขาอยู่ที่นครลอสแอนเจลิสนะครับ ที่จะพามาดูวันนี้ก็จะเป็น CV Series นะครับ ซี วี เอ็กซ์ แอล นะครับเป็นซีรีส์สำหรับลำโพงที่เป็นตู้ลำโพงขนาดใหญ่ ซึ่งไอ้ Cerwin Vega ในส่วนมากนะครับในเมืองไทยเราจะเห็นเป็นเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ วันนี้เรามาดูเครื่องเสียงกลางแจ้งของเขาเลยนะครับ เริ่มจากนี่นะครับ ซี วี แอล สองหนึ่งแปดนะครับ สองหนึ่งแปด เอส นะครับเป็นอ่า เป็นตู้ อ่าเป็นตู้สิบแปดนิ้วนะครับ double นะครับ อ่ามีกำลังขับ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์ อันนี้เป็นอ่าสิบแปดนิ้วคู่ของเขานะครับก็หน้าตาก็ อ่าทันสมัยนะครับมีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยเขาบอกเป็นตู้แห่งยุคนะครับเป็นตู้แห่งยุคของ ปีพศ หกหกหกห้านะครับหกห้าของ Cerwin Vega นะครับ นะครับด้านข้างเขาก็ ดูสวยงามนะครับมีหูหิ้วหนึ่งหูนะครับ ซึ่งก็ไม่ไม่ใหญ่โตมากนะครับ ตัวรองลงมานะครับเป็น หนึ่งหนึ่งแปด เอส นะครับ ซี วี เอ็กซ์ แอล ตัวนี้นะครับ เป็นดอกซิงเกิลนะครับดอกเดี่ยวนะครับ หน้าตาก็ไม่ใหญ่โตนะครับเป็นดอกคล้ายๆดอกลูกเต๋านะครับ เป็นสไตล์ของ Cerwin นะครับซึ่งเขาออกแบบมาก็ ไม่ไม่ได้มีหลายรุ่นนะครับของ ซี วี เนี่ยไม่ไม่มีหลายรุ่นนะครับ หนึ่งหนึ่งแปด เอส นะครับกำลังขับก็เท่ากับ ตู้ double นะครับ เป็น power class D สองพัน วัตต์นะครับ ทั้งหมดที่ของ ซี วี นี่ก็จะเป็น Active นะครับเป็นลำโพง Active นะครับมี power ในตัว ทีนี้มาดู ตู้กลางแหลมนะครับก็จะเป็นดอกสิบห้านิ้วนะครับ ใน ซี วี Series นี่ก็จะมีสิบห้านิ้วกับสิบสองนิ้ว นะครับเจ้าตัวสิบห้านิ้วก็จะเป็น ซี วี เอ็กซ์ แอล หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ซี วี เอ็กซ์ แอล หนึ่งหนึ่งห้า กำลังขับก็ เท่ากันนะครับทั้งสิบสอง วัตต์และสิบห้าวัตต์ถ้าเป็นขับ ธรรมดาก็จะใช้ ClassD นะครับ ClassD หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับเป็น เป็น full range นะครับ ซี วี เอ็กซ์ แอล สิบสอง ก็เป็นตัวรองมาจาก สิบห้า นิ้วนะครับ อยู่ในซีรีส์เดียวกันนะครับกำลังขับเท่ากันนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ บางคนก็บอกว่า ซี วี นะครับเป็น รุ่นที่มีให้น้ำเสียงที่ไพเราะมากนะครับไพเราะมาก เสียงแน่นนุ่มนวลนะครับ เป็นตู้สไตล์หน้าเปิดแล้วก็ พี เอส นะครับ ซึ่ง ซีรีส์นี้นะครับ ซี วี เอ็กซ์ แอล เนี่ย ก็จะมี ตั้งแต่ สิบแปด นิ้ว dual มา สิบแปด นิ้ว single single มา สิบห้า นิ้วนะครับ พี เอส สิบห้า แล้วก็ สิบสอง นิ้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายของเขาก็จะเป็นเอ่อ สิบห้า double นะครับ สิบห้า double แนวตั้งที่เราเห็นนี่เป็น สิบห้า double แนวแนวตั้งนะครับ อ่าเป็นดอก เป็นดอกที่ full range นะครับสองทางสองทางนะครับเป็นเสียงกลางแหลม สิบห้า นิ้วกำลังขับเท่าเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับถ้าขับเป็นซับวูเฟอร์นะครับเขาจะมี cross ในตัวเป็น สองพัน วัตต์นะครับไอ เจ้าดอก สิบห้า นิ้วกับ สิบสอง นิ้วนะครับ เขาจะมี cross ปรับในตัวนะครับด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นเป็นแผงนะครับเป็นรูป ด้านหลังเราก็จะเห็นเป็น power amp ที่ติดอยู่ในตัวตู้นะครับ สำหรับผมพามารู้จักกับ ซี วี นะครับ ยี่ห้อของสหรัฐอเมริกานะครับ คลิปนี้นะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม